ฉันน่ะนะมีชื่อว่า Pop It ใช่ แล้วฉันก็ชอบเล่น Pop It มากเลย นี่ไงนี่ไงกดไปแล้วมันก็สนุกดีจังอะใครมา เฮ้ยกำลังมันเลยอะค่ะมาแล้วค่ะ เจ๊มาเร็วๆนะมากดเร็ว
โอ้ยฉันละเบื่อ เล่น Pop It ดีกว่าเย้เย้เย้ ใช่แล้วขอพิมพ์หน่อยนะ
เฮ้ยนี่เธอทำบ้าอะไรอะ
ไม่อะ
ไม่นะไม่
โอ้ยเจ็บเอ้าโอ้ย เฮ้ยเด็กแน่ ฉันเบื่อแล้ว
ให้มันไปได้สักทีอะเด็กนิสัยไม่ดี เจน่าเจน่าจ๋ามามาเล่นกับฉันมาพิซซ่า เฮ้ยเดี๋ยวเจน่าเดี๋ยว แปรงฟันเลยดีกว่า สวยอะอือหือ แปรงสีฟันฉันเนี่ยน่ากลัวมากอีได้เวลาเปลี่ยนแล้วเอาเจ๊เจ๊จะทำอะไรคะก็ทิ้งแกยังไงแล้วหมดสภาพแล้วเนี่ย
ไม่นะจะเจไม่
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเจ๊เปลี่ยนใจแล้วใช่ไหมคะ ฉันว่าแกน่ะน่าจะมีประโยชน์ต่อรองเท้าฉันยังไง อะไรนะคะเจ๊เอาไม่ค่ะไม่ใช่ เจ๊ทำบ้าอะไรคะเนี่ย เอาไม่เป็นไรเลยดูสิ รองเท้าน่ะสวยเหมือนใหม่เลยอะแปรงฟันนี่มีเปรี้ยวจริงๆเออใช่แล้วก็ทิ้ง เออเดี๋ยวก่อนนะฉันว่าแกน่ะสามารถทำอะไรได้อีกทำอะไรอีกเหรอคะเจ๊ก็ไปอยู่ในนั้นยังไงล่ะไม่เจ๊ไม่ ไปไปอยู่ซะ ดูสิแปรงฟันน่ะสี่สิบห้าสิบบาทเลยนะต้องใช้คุ้ม โอ้ยอะไรติดหูก็ไม่รู้อ่ะอืมต้องหาอะไรมาแคะแล้วอ๋อพอดีเลย
มาแล้วจ้า เดี๋ยวผมน่ะจะเลียหูเจ๊ให้มันสะอาดไปเลย
โอ้ยมันมากโอ้ยเสียวโอ้ย อุ้ย ขี้หูฉันเหลืองขนาดนี้เลยเหรอโอเคอีกข้างหนึ่งแล้วกัน
เอาไงครับ เดี๋ยวผมจะเลียแล้วนะครับ
มาเลียเลยจัดเลยโอ้ยเสียวเสียว
เฮ้ยถูพื้นเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆเลยนะ โอ๊ยจะบ่นทำไมเนี่ย ฉันเป็นคนถูเจ๊ไม่ได้ถูซะหน่อย เออแบบนี้สิเคยยังชั่วหน่อยอ้าวเฮ้ย ใครเดินตัดหน้ามารยาทไม่มีเหรอเฮ้ยนี่ฉันต้องถูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยแล้วเจ๊จะบ่นทำไมอ่ะ เฮ้ยถูมันเข้าไปชาตินี้จะเสร็จไหมเนี่ย สะอาดแล้ว อ้าวนั่น มันยังโผล่มาอีก ขอให้ตายด้วยไม่พูดไม่เกิดเถอะฉันอารมณ์เสียแล้วนะ ได้เวลาล้างม็อบแล้ว เจ๊จะทำอะไร
ไม่นะคะเจ๊ไม่ ผมฉัน อุ๊ยมันมือไปหน่อย หนูหนูเป็นอะไรหรือเปล่าลูกจะเป็นอะไรก็หัวล้านแล้วเนี่ยอุ๊ยสงสัยต้องซื้ออันใหม่แล้วนะซาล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 าอ้าวถังขยะ เน่ดูดูว่าจะทำอะไรได้ เฮ้ย นี่แกทำอะไรเนี่ยใครสั่งใครสอนให้เตะหมากฝรั่งแบบนี้เออไปเลยลงถังขยะ
เฮ้ย
อุ้ยไม่ลงเฉยเลย ไม่เป็นไรมั้งฮะไม่มีใครเห็นใช่ปะเฮ้ย อะไรติดเท้าฉันเนี่ย เฮ้ยไอหมาฝรั่งปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะไหลก็บ้าสิฉันจะติดตามแกไปจนชั่วนิรันดร์ นี่ได้แบบนี้ต้องเคลียร์ออกนี่ไงนี่นี่ปาดมาเลย เฮ้ยโธ่ใจร้าย ออกสักที ก็อย่ามาติดรองเท้าฉันเองนะเข้าใจปะ ไปแล้วดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ เออ อะไรติดรองเท้าฉันเนี่ยสวัสดีจ้าฉันหมาฝรั่งเองเลยเฮ้ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยหิวข้าวอ่ะทำไข่เจียวดีกว่าเอ๊ะเอาอันไหนดีนะ อันนี้ชื่อนิวตันอันนี้ชื่อเอมิลี่ เอานี้แล้วกันนะ มามามาตอกไข่สักหน่อยแม่มีกระทะเทฟลอนแบบนี้ไม่ติดกระทะดินเนอะเอาละใส่ลงไปเลย โอ้ โอ้ยร้อน จักรจีด้วยค่ะโอ้ยอย่าเขี่ยมากค่ะเดี๋ยวไข่เละ โอเคได้เวลาหยอดเกลือแล้วก็พริกไทยแล้วค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยเออเดี๋ยวก่อนนะมันคันอ่ะ เจอเจอเจอ แม่กระทะเราเนี่ยเล่นใหญ่จริงๆเกือบจะเสร็จแล้วไข่อะ ตั้งใจจะทำไข่เจียวแต่ว่าขี้เกียจไข่ดาวก็แล้วกันเอาแล้วตักขึ้นมา อุ้ยไข่บ้าอะไรสวยจริงๆอ่ะเชฟกอร์ดอนแรมซี่จะต้องกรีดร้องอย่างแน่นอน อุ๊ย ลืมได้ยังไงล่ะ ต้องล้างเลยนะ เดี๋ยวมันก็ติดกระทะเอาซะหรอก ใช่ได้เวลาหม่ำ สวัสดีจ้าขาสวยๆของเดีย ได้เวลาโกนขนขาแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะ
นี่เลย
มาแล้วนะคะ
ปาดมันซะเลย
ขอเตือนนะคะว่าบาดขาเนี่ยไม่รับประกันเด้อ
โอ้ยนี่ไม่ได้โกนขามาเป็นปีแล้วเปล่าคะเนี่ยเฮ้ยขมเลยค่ะขมคอ แม่ขาเนียนยิ่งกว่าหน้าฉันอีกอะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะจักรเรเนี่ยคนเยอะเลยอะ ทีนี้ก็ปาดไปเลยจ้ะ
เออฉันไม่อยากมาโกนตรงนี้เลยเนี่ย
คิดสภาพไม่ออกว่างานต่อไปจะต้องมาโกน คนอะไรไม่ต้องมาบ่น
อะไรต่อวะ
จักรแร้ฉันเนียนเรียบเนียนจริงๆอ่ะเฮ้ยกลับมาแล้วจ้าบ้านสวยๆ อืมหาอะไรกินดีกว่า
สวัสดีครับไม่เคยเห็นผมหรือไงผมเป็นผมเช็ดเท้าเองนั่นแหละเอาเท้ามาเลยเดี๋ยวจะปัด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 ให้สะอาดเน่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 ได้จ้าได้จ้าขอเวลาสักครู่นะหุยเป็นอะไรก็ไม่รู้ชีวิตนี้เริ่มจะเป็นโรคจิตเข้าไปทุกวันแล้วชอบเท้าเหลือเกิน
สวัสดีจ้า ขับใจนะ
โอ้ยไม่เป็นไรครับผมนะชอบงานผมมาก
โอ้ยฝนตกข้างนอกเยอะจังเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่โอ้ยแบบเนี้ยไม่ไปล้างเท้าก่อนละเจ๊โอ้ยโอ้ยเปื้อนหมดเลยเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
เอ้าสะอาดแล้วไปเลยนะ
เออแล้วใครจะมาทำความสะอาดผมนี้อ่ะ
โอ้ยฉันร้องเพลงพอมาบอกเลยนะเนี่ยเดอะสตาร์ฉันก็ไปแล้วก็ท่าเล่นฉันก็ไป อะไรนะ คณะกรรมการบอกว่าสามผ่านสามผ่านค่ะ
คณะกรรมการบอกว่าโอ้โหอเดลอเดลเหรออเดลมากราบหน้าบ้านเลย
โอ้โหบิยองเซ่ยังต้องกรีดร้อง ใช่ อ่ะอ่ะส่งต่อ
Dancing Queen
โอ้โห
Dancing Queen
แบบนี้เขาเรียกว่าเล่นสงกรานต์หรือเปล่า
เธอเป็นเออเปียกมาแต่ไกล ทำไมมันเหนียวแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีโควิดฉันไม่น่าจะรอดนะ
เจ๊ ผมนี่เริ่มจะรู้สึกไม่อยากเป็นไมโครโฟนแล้วเนี่ย
โอเคฉันก็อยากแย่ง
บิยองเซ่ไม่เคยทำน้ำลายหกขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
ปาไปซื้อใหม่กัน
ลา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 
เศร้าอ่ะ เอ้า ไปไหนอะเออไม่รู้เด็
เออ กำลังฝันอยู่เลย โอ้ยตื่นแล้ว โอ
สวัสดี้ตอนเช้าค่ะได้เวลาตื่นเช้าแห่งวันที่สดใสเร็วเข้าเดี๋ยวทำงานสายเหรออ๋อเหรอขอหลับด้วยคน
ยอยากหลับต่อ อีกนาทีเดียวนะ ดี
ตื่นเช้าได้แล้วค่ะตื่นเร็วเจ๊มาทำงานสายรู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวก็โดนบอสด่าโดนตัดเงินเดือนแล้วก็โดนไล่ออก
โอ้ยอะไรกันเนี่ย เงียบหน่อยได้ไหม เฮ้ย นี่ฉันจะหลับแล้วเธอไม่เข้าใจเรื่องไงเนี่ยฮะ โอ้ยติ๊กต็อกมีอะไรดูบ้างเนี่ย สควิดเกมเหรอ เออก็ดีมั้ง
เฮ้ยเจ๊ เรื่องเขี่ยโทรศัพท์เนี่ยไม่เกี่ยงเลยนะเน่ๆๆเดี๋ยวโดนด่าแน่นอนเลยเนี่ยวันนี้
โอ้ยไงฉันง่วงอ่ะ
เอาเฮ้ยเจ๊
ก็คนมันง่วงอ่ะ